สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทำข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามหัวข้อของเรานะครับ วันนี้เราหยิบยกเรื่องซาดิโอมาเน่มาพูดคุยกัน ก็เราน่าจะทราบข่าวกันแล้วนะว่าทางบาเยิร์นมิวนิกครับปิดดีลคว้าตัวมาเน่ไปร่วมทีมจากลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ขั้นตอนการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าการย้ายทีมครั้งนี้
ครับ
ต้นสังกัดเก่าอย่างลิเวอร์พูลจะเสียอะไรบ้าง และต้นสังกัดใหม่อย่างบาเยิร์นมิวนิกจะได้อะไรจากตัวของมาเน่นะครับ จากบทวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศแล้วก็ข้อมูลสถิติต่างๆด้วย แต่ว่าก่อนอื่นครับ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง คอบอลคอช้างคอเดียวกัน แล้วก็มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นครับ ด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้ ให้คุณแอคจัดก่อนเลยนะครับ จัดไป
ขอคำว่า นาเด
นาเด้
ลูกคอก็มานะครับ
เป๊ะเป๊ะ
ก็
แล้วก็
ว่ะเฮ้ย
เขาใส่ลูกคอมา
ฝาก KBank นะหรือว่าธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ บริการด้านการเงินครับ นึกถึงกสิกร แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป K Plus เอามาใช้งานกันนะครับ สามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับ ไปดูสถานการณ์ของดิวมาเน่กันก่อนนะ ก็เตรียมจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับ ก็ฝากความทรงจำอันยอดเยี่ยมเอาไว้ครับ 6 ปีเต็มๆนะ ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ต่างๆนานามากมายก็ครบทุกรายการนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างตกลงกันได้แล้วครับ ค่าตัวที่บาเยิร์นจะจ่ายให้กับลิเวอร์พูลบวกกับออปชั่น 35.1 ล้านปอนด์ นักเตะจะเดินทางไปตรวจร่างกายภายในวันนี้นะครับ แล้วก็เซ็นสัญญา 3 ปีคาดว่าน่าจะมีการ เปิดตัวชูทรงชูเสื้อกันเนี่ยภายในสัปดาห์นี้นั่นเองลิเวอร์พูลก็ไปเอาตัวแทนมาแล้วคือดาวินนูนเยสนะครับ ในขณะที่บาเยิร์นเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ แต่ว่าในดีลของมาเน่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการแทนตำแหน่งเลวานโดยตรงหรือเปล่าในเรื่องของสไตล์
อืม
แล้วก็บาเยิร์นเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นด้วย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้กันนะครับ ทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลเองแล้วก็ฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกด้วยครับ
ครับ
ครับผม อ่ะทีนี้เราจะมาดูอย่างที่ขวัญบอกนะฮะว่า บาเยิร์นจะได้อะไรและลิเวอร์พูลจะต้องเสียอะไรไปบ้างจากการเสียมาเน่ต้องอุดช่องโหว่อะไรบ้างเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างแรกนะฮะ มาเน่เนี่ยคือนักเตะที่อย่างที่ทุกคนทราบเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเปลี่ยนแปลงสโมสรลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและที่สำคัญคือนักเตะที่ฝากเนื้อเชื่อไข่ได้แบบฝากใจฝากหัวใจไว้ได้เลยครับเพราะว่าแกมีความสม่ำเสมอนะครับน่าเชื่อถือนะฮะถ้านับตั้งแต่มาเน่ย้ายมาเมื่อปี
อืม
2016 เนี่ยอันนี้คือแข้งรายแรกที่เจอร์เก้นคล็อปซื้อที่เป็นแนวรุกในราคาเกิน 30 ล้านปอนด์ด้วยนะซื้อมาก่อนซาร่า1ปีด้วยดังนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นแห่งการสร้างแนวรุกมาเน่ซาร่าฟิมิโน่นะครับจนประสบความสำเร็จนะฟิมิโน่เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะว่าย้ายมาในยุคแบรนแดน โรเจอร์นะไม่ใช่ยุคเจอร์เก้นคล็อป ทีเนี้ยเขาเป็นหนึ่งในคนที่ถ้าเราไปกางดูสถิตินะครับ6ปีที่ผ่านมาอันนี้คือสถิติ6ปีนะตั้งแต่ปี 2016 อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยพอนำไปเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกแล้วในหลายๆด้านเขาเป็นตัวท็อปของลีกเลยนะฮะการลงเล่นครับ
อืม
15,918 นาทีเนี่ยเป็นอันดับ 12 ของลีกเลยนะ อันนี้ทำให้เห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ลงสนามแบบต่อเนื่องจริงๆแล้วก็เจ็บน้อยมากๆประตูครับ90 ลูกเนี่ยอันดับ 4 ของลีกครับ expected goal นะครับหรือว่าค่าการโอกาสยิงที่คาดว่าน่าจะเป็นประตูเนี่ย 80.7 นะครับอันดับ 5 ของลีกการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเนี่ย 1,200 กับอีก 4 ครั้งนะครับก็อันนี้เป็นอันดับที่ 3 ของลีกเลยนะแล้วก็การเอาชนะในพื้นที่ Final Third แดนสุดท้ายเนี่ย140 ครั้งอันดับ 6 ของลีก จะสังเกตว่าทั้ง 5 ค่านี้มีถึง 4 ค่าที่เป็นระดับท็อปของลีกเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสถิติที่อยากเปิดให้ดูนั่นคือความสม่ำเสมออย่างที่พูดไปฮะในตลอด
อืม
6 ปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลถ้าเราดูจำนวนเกมที่ลงเล่นในทุกรายการบวกกับประตูที่ยิงในทุกรายการเนี่ย จะมีแค่ปีแรกครับที่ย้ายมาอาจจะลงเล่นไม่เยอะมาก29 นัดยิง 13 ประตูมีอาการบาดเจ็บเล่นงานเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นเนี่ยทุกๆซีซั่นจะเล่นเกิน 40 นัดตลอดเลย 40-50 นัดเลยอันนี้ความฟิตเนี่ยฟิตปังตลอดนะฮะแล้วก็เรื่องของประตูส่วนใหญ่ก็ยิงได้เกิน 20 ลูกในทุกรายการเสมอในแต่ละปีมีเพียงแค่ปี 2020-21 ที่ จริงๆต้องบอกว่าฟอร์มตกกันทั้งทีมแหละนะครับก็เลยยิงได้แค่ 16 ลูก นะครับแต่ปีล่าสุดนี้ก็กลับมาได้นะครับ
อืมคือมีช่วงที่ drop แค่แป๊บเดียวก็คือปีที่แล้วแต่ปีนี้ก็กลับมาคืนฟอร์มได้แล้วผมว่าจริงๆช่วงครึ่งฤดูกาลแรกก็ยังไม่ได้กลับมาเต็มๆนะแต่พอครึ่งฤดูกาลหลังอ่ะพอแบบทางซาดิโอมาเน่เปลี่ยนไปเล่นเป็น
ครับ
false nine แล้วได้หลุยส์ดิอาซมายืนเป็นปีกซ้ายผมว่าโหซาดิโอมาเน่เล่นเด่นมากเด่นแบบผมว่าเผลอๆถ้าเอาครึ่งฤดูกาลหลังเด่นกว่าโมซาร่านิดๆด้วย
ครับ
อืม ใช่
นะครับ
ถึงขนาดที่เรายังเคยพูดกันเลยว่าโอ้โหฟอร์มมาเน่นี่นะเป็นคนหนึ่งที่ไว้ใจได้มากที่สุดของฝั่งลิเวอร์พูลเลยนะในบรรดา3ตัวแนวรุกนะครับคือเสียดายอย่างหนึ่ง
ใช่ฮะ
คือผมอยากเห็นเหมือนกันนะว่ามาเน่เล่นกับนูนเยสแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าโอ้โหสองคนนี้มันมีแบบความใจสู้ทั้งสองคนแต่ก็
มุทะลุ
ไม่เกิดขึ้น นะครับมันไม่เกิดขึ้น
ครับผม ทีนี้ครับไปดูสถิติอันต่อมาครับที่เป็นการบ่งบอกเลยว่าซาดิโอมาเน่นี่ world class นะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบยิงโมเมนต์สำคัญสำคัญเสมอ คือไม่ใช่แค่ความสม่ำเสมออย่างเดียวที่เป็นจุดเด่นของเขาการทำประตูสำคัญประตูต่อแต้มทั้งนั้นพวกนี้เป็นการบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่พิเศษจริงๆเป็นคนยิงช่วยทีมในโมเมนต์สำคัญจริงๆจนทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ มีสถิติบอกครับว่าตั้งแต่ซาดิโอมาเน่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยในพรีเมียร์ลีกนะตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 17 เป็นต้นมาเขายิงเพื่อทำแต้มไปแล้วถึง 63 แต้ม 63 อาจจะฟังดูเฮ้ยมันเยอะเหรอวะให้ดูแบบนี้ครับมันไม่ใช่ว่าเกมนั้น ทีมได้กี่แต้มแต่ให้ดูว่า ซาดิโอมาเน่ยิงประตูสำคัญอย่างเช่นยิงตีเสมอจนได้1แต้มหรือยิงเป็นคนยิงประตูชัยชนะ 3-2 2-1 พวกเนี้ยจนได้3แต้มอันเนี้ย ซาดิโอมาเน่ทำให้ลิเวอร์พูลไปแล้วถึง63แต้มซึ่งตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาเขาทำสถิตินี้ดีเป็นอันดับ2ของพรีเมียร์ลีกนะครับดีกว่าโมซาลาห์ดีกว่าโอบาเมยองดีกว่าเจมี่วาร์ดี้ด้วยมีแค่แฮร์รี่เคนคนเดียวเท่านั้นที่ทำประตูสำคัญเปลี่ยนเป็นแต้มได้มากกว่าซาดิโอมาเน่นะครับ
อืม
อืม
โมเมนต์ที่หลายคนยังจำกันได้นะครับอย่างเช่นปีล่าสุดก็ยิงใส่แมนซิตี้ในรอบรอง FA คัพพาลิเวอร์พูลเข้าชิงหรือจะเป็นใน UCL เนี่ยซาร่าเนี่ยยิงรวมไป33ลูกมาเน่ยิงไป24ลูกซึ่งถ้าเกิดดูจากประตูรวมเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยซาร่ายิงเยอะกว่าไม่ใช่หรอแต่ถ้าลงลึกไปมากกว่านั้นถ้านับเฉพาะรอบน็อกเอาท์เนี่ยมาเน่ยิงรอบน็อกเอาท์ไป15แต่ซาร่ายิงไป11เพราะฉะนั้นองค์รวมซาร่าเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นเกมเลเวลที่ยากขึ้นเป็นรอบน็อกเอาท์16ทีม8ทีมรอบรองรอบชิงพวกเนี้ยซาดิโอมาเน่จะยิงมากกว่าซาร่า4ลูกเลยทีเดียว และถ้าเกิดนับช่วงเวลาเดียวกันนะครับในบรรดาศึก UCL เนี่ยมีเพียงแค่3คนครับที่ยิงใน UCL รอบน็อกเอาท์ได้มากกว่ามาเน่นั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดคาริมเบนเซม่าแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ดังนั้นสรุปเลยครับก็คือการที่ลิเวอร์พูลเสียมาเน่ไปไม่ใช่แค่ความสม่ำเสมอที่เสียไปด้วยแต่การที่พวกเขาเสียไปคือยังขาดคนที่ยิงประตูสำคัญสำคัญไปด้วยและแน่นอนครับ เมื่อบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสเสียเลวันดอฟสกี้ให้บาร์เซโลนาที่เป็นคนยิงลูกสำคัญสำคัญไปเขาก็อาจจะได้มาเน่มาแทนที่ในบทบาทนั้นๆ
ใช่ฮะ
อืม ครับคือ ด้วยตำแหน่งนะอาจจะทดแทนได้ไม่สมบูรณ์แบบสำหรับมาเน่กับเลวานดอฟสกี้แต่ผมว่าด้วยความสำคัญหรือการยิงประตูต่างๆมาเน่น่าจะยังพอแทนที่ได้แต่อาจจะโอ้โหไม่ได้แบบยิงถล่มทลายเท่ากับเลวานฤดูกาลหนึ่ง40-50
อืม
ลูกแต่ผมว่าการเล่นเป็นศูนย์หน้านะปีหนึ่งเนี่ย20-30 ลูกก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ
แล้วมันมีอีกจุดหนึ่งด้วยนะ คือมันมีข่าวลือออกมาจากฝั่งเยอรมัน ซึ่งไม่ได้มีการยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง ที่เขาบอกว่าเลวันดอฟสกี้ทะเลาะกับยูเลียนนาเกลส์มันเรื่องแท็กติกนะครับ ที่นาเกลมันเนี่ยเหมือนกับอยากให้เลวานแบบฉีกออกข้างไปมากกว่านี้นิดนึง ออกข้างซ้ายแบบเนี้ย แต่เลวานบอกว่าผมเป็นสไตรเกอร์เบอร์9 ผมยิงกระจุยมาทั้งชีวิตเนี่ย จะให้ผมฉีกออกไปทำไม ซึ่งบางทีอ่ะสไตล์แบบซาดิโอมาเน่อาจจะคลิกกับแผนของนาเกลมันมากกว่าเดิมก็ได้ เพราะเขายืนตรงกลางก็ได้
อืม
แล้วก็ฉีกออกข้างได้ คือถ้าเอาความเป็นเบอร์9เลวันดอฟสกี้มัน
อืม
world class top โคตรๆมาหลายปีถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดเอาแบบยืนกลางได้ฉีกออกข้างตามแผนของนาเกลส์มันได้บางที
อืม
อืม
มาเน่อาจจะตอบโจทย์ตรงนั้นก็ได้
อืมเห็นด้วยกับที่พีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ขวัญพูดว่า ถ้าเอาสไตล์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเอาแบบจบสกอร์
อืม
pure ๆการหาตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยเลวานมันคือเบอร์หนึ่งของโลกก็ว่าได้อะนะตอนเนี้ย
อืม ครับ
แต่อย่างมาเน่อะ มันมีความแบบ เขาเรียกว่า ลื่นไหลมากกว่าถ้าเปรียบถึงความคล่องตัวความอะไรแบบเนี้ย
อืม ยืดหยุ่น
เล่นเล่นในเกมอ่ะก็จะมีประโยชน์ไปอีกแบบหนึ่งซึ่งจะเอามาเทียบกันผมว่ามันเทียบกันได้แบบค่อนข้างลำบากด้วยนะ
อืม
อืม
ใช่ครับ
อืม
ใช่อ่ะทีนี้
อืม
มาดูฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับสิ่งที่จะเสียไปนั่นก็คือเรื่องของความสารพัดประโยชน์แล้วก็ความยืดหยุ่นนั่นแหละอย่างที่โค้ชแอคพูดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าบทบาทของมาเน่ในยุคของเจเกนคล็อปเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็ทำได้ดีในทุกๆบทบาทตรงนี้เนี่ยมันจะไปช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับบาเยิร์นได้มาเน่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกนะครับแล้วก็อย่างช่วงปีแรกเนี่ยเขาเล่นปีกขวาคูตินโญ่เล่นปีกซ้ายพอต่อมามีซาร่ามาเน่ก็ขยับไปเล่นปีกซ้ายมาปีล่าสุดเล่นเป็นกองหน้าก็ยังทำได้ดีด้วยคล็อปเนี่ยเคยพูดเองด้วยบอกว่ามาเน่เป็นระดับโลกนะเป็น
อือฮึ อืม
world class ไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนในเกมรุกก็ตามส่วนเจมี่คาร์เรเกอร์ครับบอกว่ามาเน่เนี่ยฟอร์มไม่มี drop เลยนะต่อให้เปลี่ยนตำแหน่งการเล่นถ้าเกิดเป็นนักเตะคนอื่นๆเนี่ยอาจจะทำไม่ได้แบบนี้นี่คือการบ้านนะครับ
อืม
ของนูนเยสแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นตัวเป้าและฉีกออกไปเล่นทางซ้ายได้แต่จะทำได้ดีเท่ากับมาเน่หรือเปล่าอันนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ในสนามกับฐานะการที่คุณถูกมองให้เป็นตัวแทนของมาเน่นะครับส่วนตัวของมาเน่เองนะก็ ผมว่าเขาทิ้งรอยต่อที่มันพอจะมีคนสานต่อได้อย่าง ฝั่งปีกซ้ายเนี่ยนะลิเวอร์พูลมีที่เซ็นเข้ามาใหม่นะครับดีอาร์สเนี่ยก็เห็นแววว่าน่าจะพอได้อยู่นะผมว่านูนเยสเนี่ยจุดแรกที่ต้องโฟกัสอ่ะคือโฟกัสกับการเป็นกองหน้าก่อนดีกว่าเพราะว่าปีกเนี่ยมันยังพอมีดีอาร์สมีโชต้าที่คอย
หรือดิอาซ
support ได้อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องเอาตัวเองไปมองให้เห็นภาพเดียวกับสะท้อนมาเน่ออกมาเอาตำแหน่งตัวเองให้มันดีที่สุดผมว่าคล็อปน่าจะคาดหวังแบบนั้นเผลอๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองนูนเยสเป็นปีกหรือไม่จำเป็นจะต้องโยกไปเล่นเป็นปีกเลยอาจจะปักหลักเป็นหน้าเป้าเลยก็เป็นไปได้
อืม ก็เปลี่ยนสไตล์ไปเลยนั่นแหละครับของลิเวอร์พูลนะ ดีจากเดิมไหมหรือว่าจะดีพอๆกันหรืออาจจะ drop นิดๆก็ต้องให้เวลาในการพิสูจน์ถูกไหม
ใช่ ครับอ่ะโอเคไปทิ้งท้ายครับ
ครับผม ครับผมก็มาทิ้งท้ายกันที่ ทีนี้เราพูดกันถึงข้อดีข้อเสียที่ลิเวอร์พูลจะเสียอะไรบาเยิร์นจะได้อะไรไปแล้วเรามาจัดทัพกันบ้างดีกว่าไหมนะเราจะได้รู้ว่าแล้วถ้าบาเยิร์นได้มาเน่ไปไหนคือได้แน่ๆอยู่แล้วจะเล่นในบทบาทหรือว่าระบบไหนได้บ้างนะครับแน่นอนถ้าเราอิงระบบเก่าก่อนระบบที่ใช้กันอยู่ในซีซั่นที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
4-2-3-1 เนี่ยตัวรุกก็จะมีให้เลือกอยู่หลายคนเลยนะอย่างที่เราเห็นในภาพนี้จริงๆในภาพเนี่ยยังใส่มาไม่หมดด้วยนะ อ่ะก็ ถ้า 4-2-3-1 ฮะเดี๋ยวทีมงานลองขึ้นผังมาดูเลยก็ได้นะครับ ถ้าเอาแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แบบตรงๆเป๊ะๆเลยก็คือเขาต้องเล่นหน้าเป้า นะเพียงแค่ว่าสไตล์อาจจะเปลี่ยนเป็น false nine ไหมอันนี้ต้องรอดูแต่ว่า ก็จะไปทดแทนตรงเลวานตรงนี้นะแต่ส่วนในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นกาเวนแบชมาด้วยนะฮะที่มาเล่นในแดนกลางนะครับแต่ก็มีการพูดถึงกันเหมือนกันอีกว่าและ สื่อในเยอรมันมีการพูดเหมือนกันว่าอาจจะซื้อกองหน้า2ก็คือถ้ารวมมาเน่1ก็อาจจะซื้อเพิ่มอีก1ด้วยเพื่อแทนเลวานอ่ะ ซึ่งถ้าซื้อมา2เนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่ นาเกลมันซึ่งมีความยืดหยุ่นอยู่แล้วอาจจะปรับระบบมาเล่นเหมือนตอนที่เล่นไลซิกเล่นหน้าคู่3-5-2ใช้โพเซนยืนคู่กับแวนเนอร์อะไรแบบนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะซื้อกองหน้าตัวใหญ่สักคนนึงมาคู่มาเน่ซึ่งมันก็มีข่าวกับ ซาชาคาราชิตด้วยนะฮะคนนี้ก็เป็นกองหน้าของซุตกะที่รูปร่างสูงใหญ่ถ้าเกิดเอามาเล่นกับมาเน่ อาจจะเป็นหน้าคู่ก็ได้นะอันนี้เราลองแสดงความเห็นกันหน่อยฮะคิดว่าบาเยิร์นจะเล่นยังไงดี
อืม
อืม
คือจุดที่ผมกังวลนิดนึงถ้าเกิดว่าเล่นระบบแบบ 4-2-3-1 เนี่ยคือบทบาทของมาเน่กับโทมัสมุลเลอร์มันต้องแยกให้ออกนะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเกิด
คล้ายๆกัน
ช่วงที่ซ้อนกันนิดนึง นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมองว่ามาเน่เป็นกองหน้าเลยเล่นได้เล่นมุลเลอร์ได้เป็นหน้าต่ำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะปรับเป็นแบบ false nine เนี่ยอันนี้คือจุดที่ผมกังวลว่ามันอาจจะมีวิธีการ
ทับซ้อน
ซ้อนหรืออาจจะปรับยังไงให้มาเน่เล่นกับมุลเลอร์ได้ อันนี้คือการบ้านของนาเกลสมันเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าฤดูกาล ประมาณ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมุลเลอร์คือตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาคือการยืนอยู่ข้างหลังกองหน้า
คือ
แล้วจะทำยังไงให้2 คนนี้เล่นด้วยกันได้
โทมัสมุลเลอร์เนี่ย ตอนนี้คือเราเรียกได้เต็มปากเลยว่าไม่ใช่ตัวสอดไปยิงแล้วนะ โทมัสมุลเลอร์คือ playmaker ครับ
เพลย์เมเกอร์
ใช่
ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย assist มากที่สุดของ top five ลีกยุโรปครับ21 assist คือแกเป็นตัวส่งบอลเลยแล้วแบบอย่างทีมชาติเนี่ยผมดูในอย่างเยอรมันผมได้ดูใช่ไหมครับแกแบบยืนตรงกลางยืนเป็นกลางรุกสวิตช์บอลออกซ้ายออกขวาผมดูแล้วก็ได้แต่คิดในใจนี่มุลเลอร์จริงเหรอ แต่แกเล่นแล้วแก
อืม
flow มาก เอาประสบการณ์มาเล่นเป็นตัวเป็น playmaker แบบชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นด้วยกันก็คงต้องแบ่งบทบาทไปก็คือมุลเลอร์คุณเป็นคนแทงทะลุช่องคอยทำเกม
อืม
มาเน่ก็เป็นตัวป่วนตัวรุกคอยวิ่งสายฉีกซ้ายฉีกขวาเพื่อเปิดทางให้พวก แซกนาบรีโคมันหรือแม้กระทั่งเลรอยซาเน่สอดขึ้นไปลุ้นยิงประตูผมว่า น่าจะพอมีมุมที่เล่นกันได้ ส่วนถ้าเกิดจะเล่นหน้าคู่เนี่ยถ้าจะไปเอาซาซ่าคาราสิตมายังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าเลเวลของซาซ่าคาราสิตเนี่ยเขา ดีพอที่จะเป็นแบบเกรดตัวจริงของบาเยิร์นหรือเปล่า
อืม
คือโอเคในเรื่องของสถิติถ้าตัดเรื่องอาการบาดเจ็บไปเขาค่อนข้างดีนะแต่ผมก็ยังมีข้อสงสัยตรงนั้นแหละว่ามันจะเจ๋งพอระดับเป็นตัวจริงบาเยิร์นไหมอ่ะซึ่งมันยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่เยอะผมก็เลยมองว่าต่อให้แบบบาเยิร์นจะไปเซ็นกองหน้าใครมาเพิ่มสักคนหนึ่งอ่ะเรื่องหน้าคู่ผมมองว่าเป็น option รองผมว่านาเกลมันน่าจะอยากเล่นแบบเอามาเน่เล่นเป็น
อืม
false nine นี่แหละแล้วถ้าเราดูจริงๆปีกของบาเยิร์นก็เป็นปีกที่ยิงประตูเก่งๆนะทั้งนั้นผมว่าน่าจะเล่นแบบเข้าขากับมาเน่
อืม อืม คือจริงๆระบบ false nine มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะบางคนอาจจะมองว่ามันไม่มีตัวจบธรรมชาติแต่ว่าด้วยความที่มันไหลลื่นมันจะทำให้ระบบไหลลื่นมากเลยนะไอ้ false nine เนี่ย มันก็อย่างที่โบ๊ทบอกปีกก็จะสามารถสอดเข้าไปได้เวลาแบบสมมติมาเน่กับมุลเลอร์
อืม
drop ต่ำให้มาล้วงบอลปีกก็สอดเข้าไปยิงได้หรือบางทีพวกนี้ก็สามารถสลับกันขึ้นไปยิงแทนได้เช่นกันถ้าปีกเป็นคนสร้างสรรค์โอกาสแทนผมว่าอยู่ที่นาเกลมันจะปรับวิธีการเล่นยังไงมากกว่า
อืม
ก็ต้องลองดูครับ
ครับ
ครับผมโอเคนะก็ติดตามดูนะสำหรับแฟนๆบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะว่าคือเอาจริงๆเนี่ย เข้าใจเลยว่าแฟนบาเยิร์นก็คงไม่อยากจะเสียเลวานดอฟสกี้แต่ว่าผมว่าการที่คุณเสียเลวาแล้วคุณได้นักเตะระดับมาเน่มาเนี่ยผมว่าบางทีมันอาจจะช่วยกลบบางจุดที่อาจจะเป็นจุดด้อยได้ในเรื่องของการยิงประตูเรื่องของประสบการณ์เพราะว่ามันอยู่ในตัวของมาเน่อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างนึงนะอย่างที่เคยพูดเอาไว้ใน
อือฮึ
Half Time ก็คือเรื่องของการเพิ่มฐานแฟนบอลนะครับในแถบทวีปบ้านเกิดของทางมาเน่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บาเยิร์นได้รับผลประโยชน์ไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องบทบาทผมไม่ห่วงนะเพราะผมเชื่อว่าด้วยความยืดหยุ่นในตัวของมาเน่เองอ่ะไม่ว่าเขาจะโดนจับไปเล่นในตำแหน่งไหนเพราะว่าเขาน่าจะทำได้ดีแล้วก็กับบาเยิร์นด้วยนะคือเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าความยาก
อืม
เอาว่ากันตามตรงเนี่ยกับลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นเนี่ยผมว่าที่ลิเวอร์พูลบางทียากกว่าด้วย นะไปอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยมาเน่ก็อาจจะทำได้ดีนะครับเดี๋ยวติดตามกัน
อืม
นะโอเคนี่คือเจาะประเด็นในวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็
ครับผม
KBank หรือธนาคารกสิกรไทยนะครับบริการด้านการเงินครับให้นึกถึงกสิกรแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดครับแอปพลิเคชัน K-Pass มาใช้งานกันได้นะครับสามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เจาะประเด็นกลับมาพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ วันนี้เรา 3 คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ